ลูกแพ้นมวัวควรจะกินอะไรทดแทนดีคะคุณหมอสำหรับน้องที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องของการแพ้นมวัวนะคะ คุณหมอเนี่ยแนะนำเลยว่าถ้าแพ้นมวัวนะคะ มันจะมีสูตรนมวัวที่ย่อยให้โมเลกุลเล็กลงนะคะ หรือว่าศัพท์ทางการแพทย์เนี่ยเราเรียกกันว่าเป็น extensive hydrolysate นะคะ formula หรือหากว่าแพ้มากนะคะ ก็จะเป็น formula ที่ย่อยจนถึงระดับว่าเป็นโมเลกุลของตัว amino acid นะคะ ก็คือหน่วยย่อยเล็กที่สุดของตัวโปรตีน อยากให้แม่ๆเข้าใจก่อนว่าการที่ลูกแพ้นมวัวเนี่ยร่างกายเนี่ยจะทำตัวยังไงนะคะ สมมุติว่าดิฉันนะคะฝั่งด้านนี้นะคะ เป็นภูมิคุ้มกันด้านนี้นะคะ เป็นเจ้าโปรตีนนมวัวนะคะ โปรตีนนมวัวนะคะก็คือเป็น amino acid นะคะที่มาเรียงตัวกันเรียงตัวกันเรียงตัวกันนะคะ เป็นตัวใหญ่ๆ ยาวๆนะคะ นี่ก็คือตัวเม็ดเลือดขาวนะคะ หรือว่าตัวภูมิคุ้มกันนะคะ ตัวภูมิคุ้มกันที่ไวเกินเนี่ยแบบไพแฮมเข้ามาเจ้าหน้าตาประหลาดตัวนี้ก็บอกว่าฉันคือโปรตีนนมวัวฉันคือโปรตีนนมวัวนะคะ ตัวใหญ่ก็ยิ่งเห็นชัดนะคะ เมื่อยิ่งเห็นชัดก็จะยิ่งทำให้เกิดปฏิกิริยาง่ายขึ้นนะคะ แต่ว่าหากว่าลูกของเรานะคะ มีปัญหาเรื่องนี้ค่ะ มีนักวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็นักโภชนาการนะคะ เขาสามารถช่วยย่อยเจ้าโปรตีนนมวัวนะคะ จากที่ตัวใหญ่ๆนะคะ ให้เหลือตัวเล็กลงนะคะ ตัวภูมิคุ้มกันนะคะ ก็จะมองไม่เห็นนั่นเองนะคะ สามารถทำให้น้องอ่ะดื่มนมนั้นได้ค่ะ แต่ก็จะแลกมาด้วยว่าโอเค รสชาติก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะ จะไม่เหมือนกับนมวัวโดยทั่ว ๆ ไปนะคะ แล้วก็ราคาอาจจะขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ดังนั้นค่ะ อันนี้นะคะ ให้คุณหมอกุมารแพทย์นะคะ ช่วยดูดีกว่าว่าจะต้องทานนมไหนนะคะ ส่วนอันดับถัดมานะคะสำหรับกลุ่มของพวกโปรตีนที่เป็นจากตัวนมถั่วเหลืองนะคะ อันนี้เนี่ยก็ยังมีความที่ว่าตัวโปรตีนถั่วเหลืองนะคะ เขาจะมีตัวฮอร์โมนอยู่อันหนึ่งชื่อไฟโตเอสโตรเจนนะคะ ดังนั้นสำหรับทาง European Guideline นะคะ ทั้งสมาคมกุมารแพทย์นะคะ แล้วก็สมาคมกุมารแพทย์ระบบทางเดินอาหารของยุโรปนะคะ ก็ยังบอกว่าไม่ค่อยอยากจะแนะนำนมนี้นะคะสำหรับเด็กที่ยังอายุต่ำกว่า หก เดือนนะคะ ดังนั้นตรงนี้นะคะก็ควรจะต้องให้คุณหมอกุมารแพทย์นะคะ เป็นผู้ช่วยดู ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะแนะนำเป็นแบบ formula ของเป็น extensive hydrolysate หรือว่าตัว amino acid ค่ะ ส่วนนมนะคะของสัตว์มีเขาอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ นมแพะนมแกะนมควายนะคะ เขาจะมีความสามารถในการ cross นะคะ เรื่องของการแพ้ค่ะกับตัวนมวัวนะได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ดังนั้นค่ะด้วยปกติแล้วนะคะ หากว่าลูกของเรามีปัญหาเรื่องของการแพ้นมวัว เราก็ไม่ได้แนะนำนะคะ ให้ใช้นมสัตว์มีเขานะคะ ในการมาทดแทนเพื่อเลี้ยงลูกค่ะ เพราะโอกาสแพ้มันก็เยอะเหมือนกันนั่นแหละ หากคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยนะคะ ในการเลี้ยงลูกนะคะ ไม่มั่นใจว่าทำวันนี้ถูกหรือว่าผิดนะคะ แนะนำให้ท่านนะคะ พิมพ์คำถามของท่านไว้ใต้คลิปตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วหมอเจินนะคะ จะตามมาตอบให้ในทุกคำถามเลยค่ะ เลี้ยงลูกไปด้วยกัน เลี้ยงลูกอย่างมีความสุขไปกับ Dodo Love นะคะ
Dodo love.